กลับมาอีกครั้งสำหรับ Blox Fruits ใน EP ที่แล้วผมได้ออกผจญภัยไปในเกาะต่างๆ และเจอเข้ากับเรื่องแปลกๆมากมาย อย่างเช่นคนที่มันบินได้ เอาเชื่ออะไรเนี่ยและใน EP นี้จะเป็นยังไง ไปดูกันเถอะ สวัสดีพี่น้องโจรสลัดทุกท่าน วันนี้กลับมากันอีกครั้งกับการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ กับผมบังกี้ดีลูฟี่ <laughs> กูบอกแล้วมังกี้ดีลูฟี่ยังไงล่ะสงสัย part ที่แล้วกูไปอยู่กับลิงมากเกินไป แต่จ้างมันเถอะต่อให้เราเป็นลิง ถ้าเกิดเขามีใจให้เรายังไงเราก็คู่กับเขาอยู่ดี พูดมากเสียเวลา เราเดินไปฟาร์มเวลกันเถอะอ้าวเฮ้ย เดี๋ยวนะ กูว่ามันแปลกๆ ขอลองอีกนิดเพื่อความแน่ใจ เลือดลดเว้ย มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย กูใช้ผลน้ำแข็งมันเลือดลดได้ไงวะ ผลน้ำแข็งที่ยืนบนน้ำไม่ได้ แม่งโคตรน้ำแข็งใสเลยว่ะ ดูมันดูมันดูมัน แม่งต้องถือดาบน้ำแข็งไปด้วย อะไรวะเนี่ย เปิดประเดิม EP ด้วยอย่างนี้เลยเหรอวะ ถือว่าใช้ได้มากเลยนะเกม ผมว่าเราปล่อยมันไปเถอะ มาสานฝันจาก part ที่แล้วด้วยการฟาร์มเวลต่อกันดีกว่า ดูเหมือนว่าพวกมึงจะอยู่ห่างไกลความเจริญกันมากเลยนะเนี่ย จะอยู่ห่างอะไรกันขนาดนี้ มึงรู้ไหมว่ากูขี้เกียจเดินฟาร์มขนาดไหนนะแต่ต่อให้พวกมึงอยู่ไกลกันขนาดไหน ยังไงสุดท้ายพวกมึงก็ต้องมาเป็น EXP ให้กูเวลขึ้นอยู่ดี ภารกิจเสร็จเรียบร้อย จะทำ quest ฟาร์มเวลต่อมันก็ได้แหละ แต่รู้สึกว่ามันจะดูน่าเบื่อเกินไป ผมก็เลยมีความคิดว่า อยากจะไปหาบอสตบเล่นๆสักแป๊บหนึ่งแต่ถ้าเกิดตบบอสที่มันไม่ได้อะไรพิเศษ อาจจะฟังดูธรรมดาเกินไป เพราะฉะนั้นแล้วบอสที่ผมกำลังจะไปตบนั่นก็คือบอสแชงคูส การที่เราจะไปตบบอสตัวนี้ได้นั้น เราต้องทำ quest ก่อน แต่ก่อนเราจะไปทำ quest ได้นั้น เราต้องมีเรือเพื่อการออกเดินทาง แต่ว่าตรงนี้มันไม่มีที่เสกเลยนี่หว่า เอาแล้วไงเดินสิครับรออะไรกันล่ะ ดูเหมือนว่าผมต้องใช้เวลาเล็กน้อยถึงปานกลางในการเดินทางไปในเกาะเริ่มต้น เพื่อที่จะไปเสกเรือ มีผลน้ำแข็งมันก็ดีอย่างนี้แหละ ดีนะที่ผมสามารถเดินบนน้ำได้อะแต่ถ้าเกิดมึงมีจักรยานให้กูปั่นเหมือนในอนิเมะมันจะดีมากเลยนะ ดูนั่นสินั่นมันเกาะเริ่มต้น ในที่สุดก็เดินทางมาถึงแล้ว หลังจากที่กูเดินทางมานาน กูเดินจริงๆนะเนี่ย ถือว่าเป็นการออกกำลังกายไปแล้วกัน น่าจะลดน้ำหนักไปได้10แคลอรี่เลยนะเนี่ยไหนๆผมก็เดินทางมาก่อนเริ่มต้นแล้ว ขอดูผลปีศาจหน่อยแล้วกันว่ามันมีผลอะไรขายมั่ง โอ้ดูนั่นสิ มีผลโมจิขายด้วย แต่ราคา2ล้านกว่าบาท กูมีอยู่300,000เองมึงใจเย็นๆนะ แต่ในอนาคตผมอยากจะครอบครองผลโมจิมากเลย เอาเป็นว่า move on เรื่องโมจิกันก่อน ปล่อยให้มันเป็นเรื่องในอนาคต เพราะตอนนี้นั้นกูต้องหาเรือให้ได้ก่อน ถ้าเกิดหาเรือไม่ได้โมจิก็ไม่ได้หรอกในอนาคตน่ะ ดูเหมือนผมจะได้เรือแล้วนะ สิ่งต่อไปที่เราควรทำเลยก็คือ การไปเกาะลิง กูไม่เล่นมุกอูกาอูกาแล้วนะ มุกเดิมกูไม่เล่นหรอก อูกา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  รู้สึกว่ากูจะกลายเป็นลิงเต็มตัวแล้ว ก่อนเราจะไปเริ่มทำภารกิจกันไหนๆก็มาก่อนนี้แล้ว มันถึงเวลาในการสุ่มผลปีศาจ ใน EP ที่แล้ว ผมสุ่มได้ผลน้ำแข็ง ใน EP นี้จะสุ่มได้ผลอะไรกันนะ เรามาดูกันดีกว่า รู้สึกว่ามันจะเป็นผลโลเกียชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่า Dark Dark Fruit หรือที่รู้จักกันว่ายามิยามิโนมิก็แปลเป็นไทยง่ายๆเลย ผลความมืด แต่ว่าผมไม่กินหรอกนะเพราะที่ผมสนใจผลแสงนะและผลนี้ถ้าเกิดเราไม่อีโวเป็นอีโว2มันก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้น ถ้าเกิดอีโว2มันจะมีดาบคาตานะที่เป็น skill สุดเท่ของมัน แต่นั่นมันอยู่ในกรณีที่อีโว2ตอนนี้ยังไม่อีโว2ไม่จำเป็นสำหรับกูหรอก ดูเหมือนว่าเราจะเสียเวลาอะไรกันมาเยอะแล้ว ได้เวลาเริ่มภารกิจที่จะไปตบบอสแชงคูดกันสักที ซึ่งในภารกิจแรกนี้มันอยู่บนเกาะลิง ง่ายๆสั้นๆแบบได้ใจความผมจะอธิบายง่ายๆนะครับ หาปุ่ม5ปุ่มแล้วกดให้มันเป็นสีเขียว อุ๊ย ฟังแค่นี้เคสง่ายเกินไปมุยอ่ะจุดที่1และก็จุดที่2อุ๊ย จุดที่3จุดที่4โคตรน่ารักเลยอ่ะ จุดที่5กูจะทำเสียงให้มันเป็นอย่างนี้ทำไมวะเนี่ยหลังจากกดปุ่ม5ปุ่มเสร็จแล้วแล้วก็กลับมาจุดตรงกลางนี้เพื่อไปเก็บคบเพลิง ว้าวคบเพลิง ได้คบเพลิงมาแล้ว เราก็ขึ้นไปข้างบนกันเถอะรู้สึกว่าต่อไปเราต้องไปเกาะทะเลทรายสินะ แล้วจะรออะไรกันอยู่ล่ะ เราข้ามไปเกาะทะเลทรายกันเถอะในเกาะทะเลทรายนี้สานต่อจากเกาะที่แล้ว หลังจากที่เราได้คบเพลิงมาแล้วก็หาบ้านที่มันเอียงๆแบบนี้ไม่สมมาตรเอาซะเลย ก็ช่างแม่งเถอะครับ และดูมันเขียนสิหวัดดี เป็นการทักทายที่สุภาพมากเลยอย่างที่เคยบอกไปก่อนหน้านี้ได้คบเพลิงมาก็ต้องเอาคบเพลิงมาเผาไฟตรงนี้ฮะคบเพลิงเผาไฟกูพูดอะไรของกูวะเนี่ยมันต้องเอาคบเพลิงมาเผาฟางสิหลังจากที่เผาฟางเสร็จแล้วมันก็จะมีแก้วอันหนึ่งอยู่ตรงนี้ มันเรียกว่าแก้วหรือเปล่าได้แต่ช่างมันเถอะเก็บมาเถอะพอเก็บมาแล้วก็มาที่เกาะหิมะตรงนี้ ไปตรงที่ผมเคยซื้อฮาคิใน EP ที่แล้ว มันจะมีหยดน้ำที่มันหยดอยู่ เอาแก้วที่เราเก็บมานั้นไปลองหยดน้ำตรงนั้น ลองดีๆแล้วกันมันอาจจะยากเล็กน้อยถึงปานกลาง ขอเป๊ะๆขอเป๊ะๆเป๊ะๆได้สักทีโอ้โหเสียเวลาชิบหาย พอได้น้ำที่เราต้องการมาแล้วก็กระโดดขึ้นมา หาบ้านสักหลังหนึ่งที่มันมีคนป่วยอยู่แล้วเอาน้ำที่เราหามาไปให้มัน แต่หยุดก่อนนะ มึงอยู่ใกล้แค่นี้ใกล้กว่ากูอีกทำไมมึงไม่หาแก้วสักแก้วแล้วลงไปลองน้ำตรงนั้นมากินเองเฮ้ยสงสัยไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา พอเราให้น้ำเขาไปแล้วเขาก็บอกว่าให้เราไปหาลูกชายเขาที่เกาะบาร์กี้เพื่อที่จะทำภารกิจต่อไป และมันเป็นภารกิจสุดท้ายนั่นเอง มาเกาะบาร์กี้มีบอสอยู่ ขอเล่นแม่งหน่อยดีกว่า รู้ไหมกูจ้องจะเล่นมึง และกูเอาแม่งจริง easy ว่ะบาร์กี้ บาร์กี้ตุยไปแล้ว มาทำเคสต่อกันเถอะ ซึ่งเคสที่มันจะให้เรามันก็ง่ายๆครับเหมาะสำหรับสายบวกอย่างผมเลยก็คือ ไปตื้อบอสที่อยู่ข้างๆเกาะบาร์กี้ อุ๊ย เป็นบอส quest น่าจะยากน่าดูเลยอ่ะ
ยากจริงๆนะ
โอเค ตรงนี้ก็มีกล่องสินะ เก็บกล่องแล้วก็ไปตรงนี้ก็ดีกว่าไม่มีอะไรสำคัญเลย ไปเถอะไปเถอะไปเถอะพอบอสตายลงไปแล้วก็กลับมาคุยกับผู้หนุ่มหล่อเท่คนนี้คนเดิม เพิ่มเติมคือเขาจะให้กุญแจเราและให้เราไปเปิดประตูเพื่อไปตีบอสแชงซึ่งประตูที่เราจะไปเปิดนั้นอยู่บนเกาะลิง ดูรูตรงนั้นนั่นสิครับ ไม่รู้เลยว่าต้องใช้กุญแจแนวไหนอ่ะสวัสดีครับพี่บอสพี่สบายดีหรือเปล่ามาสู้กับผมดีกว่า ผมน่ะเก่งมากๆเลย เอ๊ะทำไมรู้สึกว่าพี่เขาไม่สามารถออกมาได้นะ ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ก็ฆ่าพี่เขาสบายเลยสิ เอาเฮ้ย ไอเหลี่ยมไอหน้าเกลียด มึงหลอกกู ปะโถเอ้ยสงสัยต้องโชว์ให้เขารู้ซะแล้วว่ากูเก่งขนาดไหนมึงเข้ามาดิ เรียบร้อยไม่รู้ซะแล้วว่าที่นี่ใครใหญ่พอเราฆ่าบอสตัวนี้ไปแล้วเราจะได้ดาบสุดเท่มาก็คือ saber ไม่ใช่ดาบ lightsaber ใน Star Wars นะมันคือดาบ saber แต่มันไม่ใช่ดาบ lightsaber กูเล่นมุกเหี้ยอะไรเนี่ยกูตายดีกว่ากลับสู่วัฏจักรเหมือนเดิมต่อให้กูจะได้ดาบดีๆมาสักแค่ไหนสุดท้ายแล้วกูก็ต้องกลับมาฟาร์มเหมือนเดิมอยู่ดีขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่วงจรอุบาทซึ่งไอ้วงจรหานี่มันมีหลักการทำงานง่ายๆเลยอย่างแรกคือคุณมาเกาะใหม่พอมาเกาะใหม่เสร็จทำ quest ไปเรื่อยฆ่าพวกกิกกี้พอไปถึงสักระยะหนึ่งไปฆ่าบอสพอฆ่าบอสไปเรื่อยๆถึงเวลาเปลี่ยนเกาะและใช่ครับไปถึงเกาะใหม่วนกลับมาข้อแรกนั่นแหละทำไมกูถึงตั้งชื่อว่าวงจรอุบาทแต่ให้ตายสิบ่นไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรอยู่ดีใช่ไหมล่ะงั้นเรามาตีบอสกันเถอะคือในคุกอีเมดาแห่งนี้มันจะมีบอส3ตัวให้เรากระทืบกันซึ่งบอสตัวแรกนั่นก็คือ Warden แต่ที่กูกำลังเห็นอยู่นี้มันไม่ใช่ Warden คือกูตีผิดใช่ครับกูเสียเวลาในการตีตัวนี้แต่ว่ามันไม่ใช่ Warden เอาเป็นว่าฆ่าแม่งไปเถอะวายเขาไอ้ห่าเอ้ยเสียเวลาตั้งนานนี่สิ Warden ของจริงไอ้บ้าเอ้ยกูไปตีตัวอะไรให้เสียเวลาวะเนี่ยแต่ก็ช่างมันเถอะครับอย่างที่ผมเคยบอกไปก่อนหน้านี้ว่าบอสในที่แห่งนี้มันมี3ตัวและใช่ครับทั้ง3ตัวนั้นก็จะโดนผมกระทืบหมดเลยเลเวลผมก็250เป็นที่เรียบร้อยแล้วถึงเวลาเปลี่ยนเกาะเกาะต่อไปมันจะเป็นเกาะโคลอสเซียมแต่คุณอย่าลืมว่าเกาะนี้มันเสกเรือไม่ได้เอ้ารออะไรล่ะวิ่งสิเว้ยว้าวมาถึงเกาะโคลอสเซียมแล้วแต่เอาจริงๆนะไอ้เกาะบ้าเนี่ยมันไม่มีหาอะไรเลยนอกจากกิกกี้ให้ตบอะก็จะมีกิกกี้อยู่2ประเภทก็จะเป็นพวก Gladiator และก็ Gladiator ซึ่งผมก็เจอค่าหัวตัวเองด้วยมันหล่อเท่มากๆเลยนะมังกี้ดีลูฟี่ ด้วยความที่เกาะแม่งไม่มีหาอะไรให้ทำเลยก็เลยฟาร์มเวลจนถึง300ได้อย่างไม่ยากเย็นนักและดูเหมือนว่าเกาะต่อไปที่ผมต้องไปก็คือแมกมาวิลเลจงั้นเราจะรออะไรกันล่ะออกเดินทางกันเลยดีกว่าเดี๋ยวมันจะเงียบเกินไปผมขอให้คำคมคำคมหนึ่งที่จะทำให้พวกคุณรู้สึกว่ามีความฮึกเหิมในการใช้ชีวิตท่านผู้ชมและผมเนี่ยมันก็เหมือนทะเลนะเพราะความรักที่ผมมีให้ท่านผู้ชมเนี่ยมันไม่สิ้นสุดหรอกนะอุ๊ยเขิน เป็นเหี้ยอะไรเลิกเกเรกันได้แล้วเรามาถึงเกาะแล้วเว้ยเฮ้ยอยู่ดี monster แม่งก็ฉลาดขึ้นว่ะมันมีการเรียนรู้ในการใช้ฮาคิเพื่อโจมตีสายโลเกียแต่เหมือนรู้สึกว่ามันเป็นระบบสุ่มนะบางตัวอาจจะไม่มีฮาคิบางตัวอาจจะมีฮาคิมันก็แล้วแต่ดวงอะนะว่าเราดวงดีขนาดไหนกันเชียวแต่มันก็ไม่ได้ทำให้ผมฟาร์มเวลยากขึ้นเลยยังไงพวกหานี่มันก็เป็นแค่กิกกี้ตัวหนึ่งที่ต้องโดนผมตบอยู่แล้วแต่ผมมีความคิดดีๆนะไหนๆแล้วก็เวล300กว่าแล้วแวะไปหาบอสกระทืบเล่นกันหน่อยดีกว่าเริ่มจากมึงเลยบากี้ถ้าบอสมันสามารถพูดได้มันควรจะพูดว่ามึงเป็นอะไรกับกูนักหนาโอ้ดูพ่อหนุ่มผ้าคลุมสีชมพูกางเกงตุงนั่นสิมันก็คือโดฟามิงโก ถึงเวลาที่มึงต้องไปคุยกับรากมะม่วงและเอาของมาให้กูซะอู้ drop ด้วยแฮะ โชคดีจริงๆเลยเราเป็นผ้าคลุมโดฟามิงโก อุ๊ย ของโคตรดีผมอยากได้มานานแล้วเพราะว่าไอ้ผ้าคลุมนี้น่ะ มันสามารถเพิ่มเลือดให้คุณอย่างมหาศาลกันเลยทีเดียว ได้เวลาไปเปลี่ยนของสวมใส่กันหน่อยแล้วล่ะ ดูนี่สิ แม่งโคตรแช่เลยว่าไหนๆก็ออกมากระทืบบอสและสุ่มผลปีศาจก่อนกลับหน่อยละกันปะสุ่มกันเลยอ้าวเฮ้ย1 นาทีเองเหรอ งั้นรอหน่อยแล้วกันเนาะ
เดินทางเข้าเวลา
ตอนนี้น่าจะได้เวลาสุ่มกันแล้วล่ะ เรามากดสุ่มกันเลยดีกว่า เดี๋ยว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 0 วินาที
มึงกวนตีนกูเหรอครับ
ทางเนี้ยน่าจะได้แล้ว แม่งเอ้ย0 วินาทีมึงก็อยากจะเอาเนาะไอ้บ้า เป็นผลที่ดีมากเลยนะครับผลนี้ คุณอาจจะคิดว่ามันเป็นผลโง่ๆอันหนึ่งแต่จริงๆแล้วผลนี้มันมีประโยชน์มากเลยนะครับ ประโยชน์ของมันก็คือ อาหารปลาครับผม เย้ ผลปีศาจก็ทิ้งไปแล้ว การผจญภัยใน EP นี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ใครที่ชอบกดไลค์ชอบกด subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้ง ให้ WhiteLight Kung คนนี้ด้วยเลยนะครับ EP หน้าจะมาเร็วหรือจะมาช้าก็ขึ้นอยู่กับกระแสของคลิปนี้ ถ้าเกิดอยากให้มาเร็ว ก็ช่วยกันกดไลค์คนละ1ไลค์ผมก็ดีใจแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ See you next game มาจ้าบายจ้ากราบตีนทุกคนครับผมยังได้เคยบอกไปใน 24 ชั่วโมงทุกคลิป เอา intro มาเป็น outro